อะแฮม อะแฮม โอ้ย สวัสดี สวัสดี สวัสดีตอนค่ำแลงครับผม โอ้ย ตอนค่ำแลงปะนะ สวัสดีพี่จับหำครับผม มื้อสันวันดี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อสิมาไต่เขียดครับผม กะสิมาไต่เขียดผู้เดียวเลยครับเนาะ มาคนเดียวก็เสียวได้ครับผม นี่ครับ เสียวเต็มนี่ เต็มแกลลอนนี่ก็สิเมือครับ น้ำบ่หลายดอก เอาพอได้กินครับ พอได้แก้นะ <laughs> นี่ก็เอาเต็มแกลลอนนี่ละ แกลลอนละ 20 ลิตร โอ้ย คิดได้ไงครับ โอเคนะครับ นะผู้สัตว์สำน้อย มา ลุยครับ ไม่เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา ไม่เสียเวลา ลุยครับ ไต่เขียดอีโม่ครับผม เดี๋ยวๆ สาดสายตาขึ้นมองฟ้า โอ้ นั่นครับ ตาเหลี่ยมแมบแมบตัวนึงครับ ปะ ย่าง เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย โอ้ย จังไรนะเจ้าเนาะ โอเคนะครับ น้ำมันนี่ก็ไหมไทยคนเดียว โอ้ แม่นครับผม บ่แม่นไหมไทยเด้ หมอยทอง โอ้ยเนาะ จังไรนะเจ้า กะสิมาไต่เขียดนะครับเนาะ มันนั่นน่ะเบิดได้อย่างน่ากินแล้วครับนี่เนาะ เลยสาวขานี่ครับ มาแถวนาใหญ่แขกครับผม พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับผม นี่นาใหญ่แขกครับผม อ๋อ ย่างครับย่าง โอ้ สิได้พอแก่บ่ครับ สิเต็มแกลลอนนี่ก็สิเมือครับนี่ แกลลอนละ 20 ลิตรนี่ครับ บ่หลายดอก พอได้แก้นะ <laughs> ชีวิตนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผม ไปย่าง โอ้ เนาะ แต่ว่าเหลียวบ่ทันเห็นจักตัวอยู่ครับเนี่ย แต่ก่อนผมมาเอาแถวนี้ โอ้ เต็มเลยครับเนี่ย พิกัดในสานี่มันนั้นจะไม่มีครับ ย่าง โอ้ นี่ <laughs> ตาเหลี่ยมแม่เพชรตามาครับเนี่ย โอ้ ผมบ่ได้ใส่รองเท้านะ ผมมักใส่จังซี่นะครับ แต่ว่าห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ มันบ่ดีกันเนาะ มันจะเป็นสัตว์ร้ายสัตว์พิษ ผมว่าย่านครับ ผมเหยียบเลยครับ <laughs> น้ำตาจะไหล โอ้ ครับเนาะ นี่ครับ นี่เห็นแล้วครับ นั่น เห็นปะ ตาเหลี่ยมแมบแมบ เขาเขียดอีโม่ครับ เดี๋ยวผมย่างกับสาวขา อาจสิบ่เห็นก็บ่เป็นหยังนะครับนะ ให้ผมเห็นผู้เดียวก็พอ เพราะว่าผมไต่เขียด หมู่เจ้าบ่ได้ไต่นำผม <laughs> นี่ครับผม นั่นเห็นปะ ตาเหลี่ยมแมบแมบครับ นั่นๆๆ เขาเรียกว่า เนี่ยนะ เขาเรียกว่าเขียดอีโม่ครับ นี่ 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 นะครับ ปุ๊บปั๊บ นะครับ หนึ่งเมล็ดครับผม นี่ ตัวใหญ่มีไข่ด้วยครับ นี่ นี่ครับผม หนึ่งเมล็ดครับ นี่ นี่ครับ หยอดกระปุกครับ โอ้ย หยอดกระปุก น้ำตาสิไหล โอเคนะครับเนาะ เอาละครับ วิธีการไต่เขียดของผม ตั้งแต่กี่โมงแล้วก็สาดสายตาขึ้นมองฟ้ากันแยงสิครับ แยงนี่ ยืนอยู่กับที่ครับ แล้วก็ขวานะครับ เห็นตัวนึงนั่น นั่น ตาเหลี่ยมแมบแมบ ย่างครับผม โอ้ นั่น นี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย เขายืนอยู่กับที่ สาดสายตาคือเข็มนาฬิกาครับ มันสิหมุนปุ๊บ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 ไปนะครับ ตาเหลี่ยมแมบแมบครับนี่ คุบปั๊บนะครับ หนึ่งเมล็ดครับผม นี่ หนึ่งเมล็ดครับผม ไต่เขียดครับ ไต่เขียด ไต่เขียด ละลายมาผู้เดียวเด้อ หาอยากมีการเดียดในก็มาครับผม พิกัดเก่าพิกัด โอ้ย อะไรล่ะ พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับ นาใหญ่แขกครับ มีตัวนึงขนาดนั้น ตาเหลี่ยมแมบแมบนั่น นั่นครับ ย่าง โอ้ บ่แม่น โอ้ย หากินหัวมันก็ โอ้ นั่นน่ะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเรียกว่ารำผิดครับผมนะ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง นับภาษาอะไรผู้ชายหล่อๆ คนนี้จะไม่พลาดครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวพอเบิ่งสินะครับ วิธีการไต่เขียดง่ายๆ ครับนี่ เขาสาดไฟไปข้างหน้า เขายืนอยู่กับที่ก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตามกันได้ปะ คือทวนปะ ตั้งแต่กันละครับ ประมาณนี้ล่ะสิครับ หมุนติ้ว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  ตาสิเป็นสีคุ้นๆ ครับผม เหลียวไปสาดใส่เลยครับ นี่ ย่างใส่หรือยัง เดี๋ยว โอ้ย เมื่อยครับ เมื่อย ให้ผมเซาเว้าจักหน่อยกันนะนี่ แม่นบ่ว่า แม่นบ่ว่า แต่ผมมาไต่ รู้สึกมาไต่อยู่นี่ประมาณสี่ห้าเทื่อครับนี่ ได้หลายหลายครับนี่เนาะ นาใหญ่แขกครับนี่ล่ะ เดี๋ยว เอ๊ะ มันคือมีสองตัวเท่านี้ล่ะครับบาดนี้ ไม่เป็นไรครับ ย่างคือเก่าครับ ย่าง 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 อ๋อ ไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ บ่ใส่รองเท้ามาเนี่ยมันอันตรายครับผม แต่ว่าผมบ่ย้าน ผมเหยียบเลยครับ เดี๋ยว มันเบิดครับนี่ เห็นบ่ ตามันสิเป็นตาของสีนวลๆครับ ว่าตาเหลี่ยมแมบแมบไปตามนวลๆครับ เดี๋ยวผมย่างครับ ย่างเรื่อยๆ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย บ่พอปะ มันเสียบ่ได้ อ๋อ นี่ครับ ตัวนี้เห็นแล้ว นั่นๆ ตาเหลี่ยมแมบแมบครับ นั่นๆ มันตาเหลี่ยมแมบแมบ ย่าง ย่าง ย่างครับ นี่แหละวิธีการไต่เขียดผมนี่ครับ พวกเขาเราไปไต้หวัน ส่วนตัวฉันเราไปไต่เขียดครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ นั่นครับ หนึ่งเมล็ดครับ นี่ล่ะ นี่ นี่ครับ พวกเขาเราไปไต้หวัน ส่วนตัวฉันเรามาไต่เขียดครับ นี่ล่ะ นี่ครับ หนึ่งเมล็ดเล็กๆครับ นี่ ขี้อีโม ขี้อีโม เจาะกระปุกครับผม นี่ล่ะ เฮ้ย น้ำตาสิไหลครับผม สาดสายตาไปเลยครับผม อ๋อ ยังวะ เดี๋ยวครับ วิธีการไต่เขียดเรายืนอยู่กับที่ครับ แล้วเฮาหมุน คือหมุนตามเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ครับ มันเห็นตาเหลี่ยมแมบแมบครับผม ครับผม แม่นบ่วะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆครับเนาะ ตาอาจสิ สายตาผมอาจสิบ่ดีครับผม ผมเฒ่าแล้วครับนะ แต่ว่าเฒ่าแต่แข้วแอวยังดีครับผม เห็นว่าสายพานเอาสิครับ จับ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  นั่นละ นั่นละครับผม จะแอวผมละ เดี๋ยวครับ ย่างเบิ่ง สาดสายตาไปเลยครับผม โอ้ย หมาตัวนี้จะไปกวนผมนะ ไม่เป็นไรครับ <laughs> เพื่อนร่วมทาง <laughs> โอ้ย น้ำตาสิไหล มองโลกในแง่ดีครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับ เห็นแล้ว นั่นๆ ตาเหลี่ยมแมบแมบ โอ้ บ่แม่น โอ้ ห่ามึงเอ้ย ตั๋วกูตัวนี้ <laughs> หลงครับ หลง ลำผิดครับผม ไม่ว่ากันนะ ผู้สาวสำน้อย นี่บ่นอ มันสิบ่ได้สามตัวเท่านี้บ่ครับ มันสิบ่อิ่มหรอเนี่ย นี่ครับ สาดสายตาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ผมก็เมื่อยแล้วครับผม <laughs> เมื่อยเว้าครับเนาะ <laughs> ห่ามึงเอ้ย ผมสิบ่เว้าเด้ครับ ผมสิเงียบเด้ครับนี่ เขาเรียกว่าเงียบปานหมาตดครับผมเนี่ย มันก็เงียบโพด โอ้ เนาะ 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 สัมปะปันบนนี้ เว้ากันจังหน่อยครับ เว้าจังหน่อย คันบ่เว้ากันมันคือจังได๋ล่ะครับ นะ คือจะกินป่นบ่มีผักนี่ล่ะ ต้องเว้ากัน ต้องเว้ากันครับ ถุย ถุย โทษ ขอโทษ ขออภัยครับผม สิกลืน ธรรมดาผมกลืนครับผม <laughs> ห่าเอ้ย ครับ โอ้ มันจะได้แก้บ่ครับ มันจะได้ป่นบ่ได้อ่อมบ่ครับ เป็นทรงนี้แหม มันจังได๋เนาะครับผม ไต่ดูว่ามันเลยเบิดแหม เดี๋ยวผมเบิ่งไปแล้ว สาดสายตาไปเรื่อยครับผม โอ้เนาะ มันสิเป็นสีห่างๆแล้วล่ะครับ มันเริ่มสิเบิดแล้วเนาะ จั่งใดเด้ ธรรมดามันบ่พลาดได้ไงเด้อครับ สำหรับผมมาไต่เขียดเด้อครับเนาะ ผัวเขาหลับไปไต้หวัน ส่วนตัวฉันหลับไปไต่เขียดครับผม นี่แหละเขาว่าเนาะ โอ้เนาะ เป็นจั่งใดเนาะ จังบ่ของครับ มันสิอ่อมบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ย่างคือเก่าล่ะครับ ย่าง สาดสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่มีดพ่อใหญ่พิมพาลอยอยู่ท้องฟ้าอยู่องค์ลงครับผม โอ้ย <coughs> I love you ผม มันสิบ่เบิดหรอครับนี่ คือบ่พ้อจักตัวบัดนี้ โอ้ย นอนนอก ตายบ่จังบ่ของ ปริญญาก็บ่มีนำเพิ่น อาศัยกูเกิลไว้ดูหนังโป๊ครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล เด้อครับ ได้เด้อ ได้เด้อ ผู้ใดสนใจดูหนังโป๊ ทักแชทหาผมเลยครับ รับเป็นคอร์สครับ คอร์สสอนพิเศษครับผม สิไปเบิ่งในยูทูบจ้างขี้ก็บ่เห็นครับผม ต้องมาหาผมครับผม ผมมีเว็บไซต์ส่วนตัวครับผม <laughs> ห่างเลย <laughs> จังไรจัง มันคือบ่มีหรอกครับ มันเบิดแล้วครับเนี่ย ตายบ่ ธรรมดาแถวนี้บ่พลาดเด้อครับ บ่หลายคักอีหลีเด้ ตัวสิบ่ได้เปลี่ยนเลใหม่ คือว่าเปลี่ยนเลครับเนี่ย ธรรมดาหลายๆเด้อครับเนี่ย โอ้ยเนาะ จังบ่ของ ลงทุนเติมน้ำมัน 20 บาท <laughs> แม่นครับผม เติมเท่าไหร่ไม่ว่ากัน ขอให้ได้ไป ได้ไปได้มาได้คือกันนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย เดี๋ยวผมย่างอ้อมไปครับเนาะ หม่องนี้บ่มีก็เปลี่ยนเป็นหนองเสี่ยงมองครับ มันหนองเสี่ยงมอง ไม่ใช่หนองเสี่ยงแมวหรือหนองเสี่ยงอะไรครับผม แต่เป็นหนองเสี่ยงมองครับผม ไม่ธรรมดามันสิหลายเด้อครับ นี่มันเบิดอีหลีบ่ อ๋อเนาะ พลาดแล้ว งานนี้ไม่พลาด <laughs> งานนี้พลาดครับผม ก็คือเราสิไปห้องพุ้น ห้องพุ้นจะได้ไปจักเทื่อเด้อล่ะ ครับ ไปห้องใหม่เบิ่ง ขอโทษขออภัยนะครับ คากทุยพะนะ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่แม่นนี่ครับ แม่นบ่ บ่แม่น ตั๋วกันอีกแล้วครับ โอ้ ตายตาย สายตาบ่ค่อยดีครับผม เฒ่าแต่แข้วแอวยังดีครับผม <laughs> ว่าอิหยังวะ โอ้ งานนี้ผมพลาดแล้วครับมื้อนี้ ไม่ท้อครับ ไม่ท้อ ไม่แท้ ไม่ถอย นี่ครับ นั่น นั่น ตาเหลี่ยมแมบๆ นี่ละ นี่ละ นานๆ พ้อเทื่อครับผม นั่น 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 มันไปต่ำตัก โอ้ แม่สาวน้อยครับ นี่เห็นไหม โอ้ ตาเหลี่ยมแมบๆ นี่แม่สาวน้อย นั่น มันหมอบแล้ว มันหมอบแล้ว คุบปั๊บ นั่นครับ หนึ่งเมล็ดครับผม นี่ละ แม่สาวน้อยครับ นี่แบบ มีแต่แบกิว ผมแบเกิลครับ นี่ละ พี่น้องกับแบกิวครับ เป็นญาติทางแม่ครับผม หนึ่งเมล็ด ใส่กระปุกครับ นี่ <laughs> นี่ครับผม หนึ่งเมล็ด เอาเต็มนี่ก็มีครับผม บ่เอาหลายดอก ถ้าอินเบ็ดมีแต่บ่เนาะ โอ้ โดดๆ พ้อเทื่อนำเนาะ มันตื่นเต้นสนุกหวา มีอยู่บ่เนาะ มีอยู่บ่เนาะ <laughs> โอ้ยนะ คือผมไปจังซี่นะครับ แบบนี้มันจังได๋เนาะ มันเป็นหยัง เราไม่ท้อครับ เราไม่ท้อ เราไม่ถอย เราย่างครับผม ตายพวกกูจังบ่ของ เลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไปเลใหม่ครับผม ต้องห้องนี่ผมบ่ไปเดี๋ยวลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง โอ้ นี่ครับ ทุ่งหญ้าสะวันนาครับนี่นะ แม่นบ่ล่ะ อ้าว ห้องนี่คือบ่มีโตครับ ไม่มีตัว ไม่มีตัว สาวขาจักหน่อยครับ ย่างลงมึง ให้มันพ้อครับผม โอ้ย ครับ บ่เห็นจักโตเลยบาดนี้ โอ้ มันจังได๋เนาะ ธรรมดาพิกัดนี่มันจะหลายนะครับ เขียดอีโมนะครับ เขียดอีโม เขียดน้อย เขียดเล็ก เขียดอะไรประมาณนี้ครับ จิ้งหรีดก็หลายครับผม จิ๊ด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  โอ้ พลาดแล้วครับ พลาดแล้ว พลาดแล้ว มันไปไข่บ่เขียดไหม มันเซิงกันบ่ครับ มันบ่ได้บุนะ <laughs> มันฝนตกมันก็ไปเซิงกัน มันก็ลี้เซิงกันเข้าโรงแรมบ่เขียดนี่เนาะ โอ้ แม่นบ่ มันใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่า บ่แม่นครับ บ่แม่นจ้อย โอ้ บ่คือครับ บ่คือ บ่คือ บ่มาละห้องนี่ เปิดอาลาดครับผม ย่างครับนี่ครับ โอ้ย มาคนเดียวก็เสียวได้ครับผม นี่ล่ะ มาสิก็มาคนเดียวก็ย้านอย่างเดียว เขาย้านถืกข่มขืนครับผม โอ้ย หากินหัวเลย คิดได้ไงครับผม นี่ละ <coughs> I love you ครับผม 5 บาท 10 บาทก็เอานะเจ้านี่เนาะ ขอแต่ได้แซวนะ เดี๋ยวครับ หยุด หยุดหาก่อน วืด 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 แม่นบ่นะ ไม่ใช่อีกแล้วครับผม จังบ่ของวะนี่ บ้า ไม่เป็นไรครับ ห้องนี้เฮาบ่ได้ก็ไปห้องใหม่ ห้องต่อไปบ่ได้ก็หนองเสียงมอง แล้วก็หนองเสียงแมว หนองเมเฮียนเลยครับนี่ นี่ ตัวนี้ครับ นั่น ตาเหลี่ยมแมบแมบครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่ได้สาระครับ นี่ นี่ ย่างไว้ครับ ดู พอตัวนึงครับ นั่น เมบเอเล่ครับนี่ นี่ครับ นั่น นั่น ตั้งกล้องครับ นั่นละ มันคือการเมบเอเล่ของเขียดอีโมครับนี่ เห็นบ่ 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 นั่น นะครับ ตาเหลี่ยมแมบแมบ จับได้บัด คุบปั๊บ นั่น หนึ่งเมล็ดเขานี่ล่ะ ไปได้ครับ โอ้ ไม่สาระ ทำไมมันโตใหญ่อย่างงี้ โอ้ มันไม่ใช่แล้วจอด นี่ นี่ เขียดอีโม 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 หนึ่งเมล็ดครับผม หยอดกระปุกครับผม นี่ล่ะ เอาครับ เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ มันบ่แม่นตอนนั้น โอ้ มันเหลียว มันใจบุกับตาผมบ่ค่อยดีแล้วเนาะ เริ่มมีอาการแก่ขึ้นมาสักหน่อยแล้วครับเนาะ เหลียวบ่ค่อยเห็นครับผม นี่บ่เนาะ ไม่เป็นไรครับ เราเดินไปเรื่อยๆ ครับผม นี่แหละครับว่าย่างครับผม เอ้เนาะ ตาผมก็ดีคือว่าเลยเนาะ ระวังนะครับ ระวัง ระวังเหยียบงูนะครับ ผมเหยียบตายไปเลย <laughs> ไม่เอาควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ การไม่ใส่รองเท้าบูทไปทำมาไต่เขียดผม นี่แหละครับ นั่นตัวนึงครับ นั่นล่ะ ผัวเขาเราไปไต่มา ส่วนตัวฉันมาไต่เขียดครับ นี่แหละ เห็นแล้วนั่น เม็ดเอเล่ครับผม ย่าง ย่างแบบ นี่แหละ วันนี้ครับ มันเข้าไปในรูครับ มันเป็นรูอะไรไม่รู้ แต่มันไม่ใช่รูหี โอ้ ไม่ใช่รู นั่น จับขึ้นมา นี่เขาดึงมันแล้วเขา โอ้ย ขากินหัวเลย นี่ครับ หยอดกระปุกครับ นี่แหละ แล้วต้องพยายามสาดสายตาไปเลยครับ อยู่กับที่แล้วก็หมุนไป หมุนหา หมุนหา นั่นครับ มันจะลี้อยู่นั่นเนาะ แม่นบ่ ตาเหลี่ยมแมบแมบครับผม ลักษณะตาของเขียดโม้นะครับ มันจะเป็นตาออกสีนวลๆนะครับ มันจะเหลี่ยมไม่เหลี่ยมแมบแมบนะครับ เหลี่ยมแมบแมบจะเป็นเหลี่ยมหญ้าครับผม หรือว่าเหลี่ยมอิหยังมาเคิ่นว่า ตาแมงมุมครับเนาะ นี่ครับผมจบเทคนิคการไต่เขียดมาจากออกฟอร์ดครับผม <laughs> สถาบันออกฟอร์ดอยู่ใกล้ๆกับสถาบันออกเหล็กครับผม แม่นบ่นี่ บ่แม่นจ้อย โอ้ หามเลย เดี๋ยวมอง มอง มอง มองครับ มอง มอง เบิดไปนอ เบิดไปนอ โอ้ เนาะ เดี๋ยวครับ หาดีๆก่อน ตั้งใจก่อน จังได๋ ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ย่างครับผม ย่าง ย่างคือเก่าครับผม สาดสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่มีดพ่อใหญ่พิมพาลอยอยู่เทิงฟ้าอยู่องค์ลงครับผม มีดพ่อใหญ่กิมหง บ้านพี่น้อยสุขสวัสดิ์เด้อพี่น้อง เฮ้ย แต่งสดๆครับผม คาถาคุณวุฒินี่ คาถาไม่มีวุฒินะครับ เป็นผู้แต่งครับผม นี่ล่ะ ย่างครับผม ธรรมดามันสิหลายเด้อครับเนาะ ตั้งกล้อง บืด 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 แล้วถ้าสแกนหาเขียดได้นี่ ผมใช้เครื่องสแกนนะครับ สแกนซึ่งสแกน CT อย่างเบิ่มนี่เขาว่า ถ้าสแกนหาครับนี่ บ่แม่น บ่แม่นอีกแล้ว ครับ โอ้ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ใส่รองเท้าใส่ตีนเปื่อมาอย่างนี้ไม่ดีนะครับ แต่ผมมันเป็นความชอบส่วนบุคคล โอ้ ชอบพะนะ แต่หมู่ญาติเบี้ยวเขาว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ผมไม่ได้แก้ของครับผม ชีวิตนี้มันจะถลำไม่ได้แก้ของครับ ต้องกลับแก้ครับ กลับไปแก้ที่นะครับ นี่ฤดูนี้จะเรียกว่าฤดูไถนาฮุดครับ วันนี้มันจะไถนาฮุดนะครับเนาะ นี่ผู้ใดทักแชทมาเลยบัดนี้ ผู้สาวสำน้อยบัดนี้ ว่าแต่ละแต่งปานนั้นหลากว่าอินสตาแกรมครับผม ว่าเป็นยังครับ เราทิ้งไปก่อนเพราะเราหล่อเลือกได้ครับผม <laughs> น้ำตาสิไหล เดี๋ยวครับผมเบิ่งก่อน มันคือบ่มีหัน มันสิบ่ได้เปลี่ยนเลคือว่าครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอย่างอ้อมไปฟังจักหน่อยครับเนาะ คงใส่สิเบิดแล้วครับ มันบ่ดูโดนเท่ากับ มันก็บ่ได้นะครับ มันเบิดแล้วล่ะ โอ้ นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้ บ่แม่นจ้อย <laughs> หลอกครับ หลอก หลอก หลอกเจ้าของครับผม รักเจ้าดอกจึงหยอกเจ้าของเล่นครับผม บ่แม่นอีก บ่แม่นอีก แม่นว่าเดี๋ยว ตัวนี้คือสิแม่นครับ ผมย้ำมันก่อน โอ้ มันสิเริ่มสิเบิดแล้วเนาะ ผมมาไต่ดูแล้วครับน้องเนี่ย มาไต่ซื้อมาสามเทื่อได้ไปหลายเด้อครับนี่ ธรรมดาแย่งยางแล้วมาก็เดี๋ยวผมได้เป็น 10 เลยครับนี่ เดี๋ยวเขาก็ได้สี่ห้าตัวครับผม นั่นตัวหนึ่งแม่นบ่ ตาเหลี่ยมแมบแมบ นั่นครับ แม่นบ่วะ แม่นครับ นั่นตัวหนึ่งครับ ตาเหลี่ยมแมบแมบครับ คือขี้โม้ แม่นบ่ แม่นครับ แม่นดี นั่นเต้นจ้อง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 ครับ นี่ละ นี่ครับ ตาเหลี่ยมแมบแมบ นี่ครับ นี่ โอ้ เป็นสาวน้อยครับนี่ คุบปั๊บ นั่น โอ้ นั่น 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 หนึ่งเมล็ดครับ <laughs> หามเอง หยอดกระปุกครับผม ถ้าก็หยอดกระปุกออมสินที่ผมหยอดเขียดเนี่ย นั่นตัวหนึ่งครับ นั่นตัวหนึ่ง นี่ละครับ นั่นตัวหนึ่ง นั่นละ นี่ครับ ตาเหลี่ยมแมบแมบกับการไต่เขียดผมครับผม พวกเขาเราไปไต่ว่าส่วนตัวบ่แม่น เอาห้าหามกันเขียดจิกครับ กินบ่ได้ครับ โอ้ยเนาะ มันจะคือกันครับผม นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ละ แล้วผมเป็นผมบอกดูมันบ่เห็นเขียดเด้อ นี่ครับผม นี่ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ลักษณะมันจะงอยอยู่เครื่องขี้ดินครับนั่นล่ะ ตาเหลี่ยมแมบแมบ นั่นนั่นนั่น นั่นเห็นปะ เห็นปะ ผมจะคุบปุ๊บนะครับ หนึ่งเมล็ด นั่นน่ะ ห่างเอง นี่ครับผม มันรอดอกเต้นหยอกมวนครับ นี่ครับ คิดถึงแทบแย่แล้วแก้มีไหมครับ นี่หนึ่งเมล็ดครับผม หนึ่งเมล็ด หนึ่งเมล็ด ตึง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  เขียดอีโมหยอดครับ หยอดกระปุกครับผม นี่แหละ เนาะ ครับ ตั้งไปจนหมุนกันหมุนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วมาไต่เขียดแบบอารมณ์ดี บ่ได้สูบซ่ามาเด้อครับเด้อ สูบบ่เป็นครับผม ที่หัดสูบอยู่มันหลายๆ มันก็อยู่แถวเฮียนมันครับ หลายคักหลายดี <laughs> หัดสูบมันเป็นสุญญะครับผม มันจังดีมันเท่ได้เหรอ เห็นไหมครับ นี่ครับ คนเราต้องลองของครับ อย่าลองครับ อย่าลองบ่ดี บ่ดีใช่เรื่องดีครับผม การลองสิ่งเสพติดไม่ดีครับ แต่อย่าต้อง ถ้าไม่ได้ซื้อดีหมดครับผม ถ้าซื้อไม่ดีแน่นอนครับผม เห็นปะ นะครับ ตัวนี้เต้นน้องเล็ก นั่น นั่น เห็นปะ ใช่ปะ มันเต้นน้องเล็กเหมือนกันมันนะ เดี๋ยวเขาตัวกินเคี้ยวครับ เอ้า นี่ยังวะ ไม่นะ ซาร่า เสียใจครับ มาหาครับ มาหา ไม่ยัง คือมันรอดตัวไปครับตัวนี้ ยังหาไหมครับ ยังหาไหม โอ้เนาะ สิได้พอออมบ่ครับ เป็นช่วงนี้เนี่ย นี่ครับผม มาคนเดียวก็ย้านจะถืกข่มขืนเลยครับ มาดงมาป่ากันเด้อ โอ้ ผมจะไปเป็นจังใด <laughs> <laughs> ผู้ใดสิคมก็คมโลดนะครับเด้อ มีแฮงนำกันครับผม บ่เป็นหยังดอก บ่ว่ากันดอก เรียกว่ามีแฮงนำกันครับผม ย่างครับผม เอ๊ะ มันคือบ่มีบ่ เดี๋ยว ธรรมดามันสิลี้นะครับ มันหลบครับ มันหลบตาคนเนาะ อีกสักรอบครับ อีกสักรอบนะ คันบ่ได้หม่องนี้ เฮาก็เปลี่ยนเลใหม่ครับ หนองเสียงมองครับผม สิได้หลายหนองเสียงมองครับ นั่นว่ะ บ่แม่นแล้วครับ ปะ ย่างครับสาวขา โอ้ ครับเนาะ มันจะเริ่มเบิดแล้วนะครับเนาะ ผมมาไต่ดูแล้วสุดจะเบิดนะครับเนาะ นี่เขามาเอาตอนช่วงฝนตกมันก็บ่จัก แต่บ่มีผู้ใดไต่นะครับเนาะ โอ้ เป็นอันผมแหกมา มาเจียวเต็มถังนี่ พะนะ มันสิได้เต็มเนาะ เป็นแนวนี้ โอ้ มันพลาดแล้วครับ มันงานพลาดแล้วครับ พลาดแล้วพลาดเลย โอเคครับผม แล้วก็วันนี้ก็พิกัดนาใหญ่แขกครับผม <coughs> มาไต่หลายเทื่อแล้วมันก็บ่หมานครับ มันก็เริ่มสิเบิดนะครับ น้ำไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน โอ้ย เรือทักครับ รักเธอครับผม ว่า บ่แม่นครับ บ่แม่น เบิดอีหลีครับ หมดจริงๆ หมดจริงๆ ครับ ไม่จริงใจ ไม่จริงโจ้ครับ หมดจริงๆ ครับผม โอ้ยนะ ไม่คือ ไม่คือ เดี๋ยวผมลองไปข้างๆ สามันครับเนาะ ต้องที่ก็ต้องพามีงูมีเหี่ยวครับผม เพราะผมเห็นหลายตัวตาเหลี่ยมแมบๆ เลย ครับ สาใหญ่แขกครับนี่ล่ะ ไม่คือครับ ไม่มัดปะ มีแค่น้องบัดทีนี้ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย คิดถึงแทบแย่ แนวแก้มีไหมครับผม เดี๋ยวเบิ่งห้องเดียวนะครับผม ก็สิเมียนเนาะ นั่นก็ได้มาแล้วครับ เบิ่งจักหน่อยก่อน ห้ามมาได้แก้ครับผม โอ้ สิบ่มีครับ เดี๋ยวผมย่างจักหน่อยครับ ย่างจักหน่อยนะ ผู้สาวส่ำน้อย เขาเรียกว่าออกกำลังกายก่อนนอนครับผม หาอยากหากินตามสไตล์ผมครับผมนี่ล่ะ ไอ้หนุ่มคนเก่าคนเดิมครับ ไม่ใช่ไหมไทยคนเดิมด้วยครับเนาะ <laughs> หากินหัวเหมือนจังได๋ เขาบอกคำจาว่าจะใส โอ้ เบิดจริงๆ กับเบิดอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยครับนี่เขาว่าเนาะ โอเคครับผม สวัสดีผีเลียหำครับผม